สวัสดีครับ วันนี้มีหลายคนนะครับถามผมเข้ามาว่าระหว่างขายของค้าขายกับเล่นหุ้นเนี่ยนะครับอันไหนรวยเร็วกว่ากัน วันนี้ผมมาตอบเรื่องนี้ครับ ระหว่างค้าขายกับ เล่นหุ้นนะครับอันไหนรวยเร็วกว่ากันนะผมตอบเรื่องค้าขายก่อนยกตัวอย่างก่อนนะครับวันนี้เราลงทุนหนึ่งร้อยบาทในหนึ่งเดือนเอาเป็นเดือนนะ หนึ่งร้อยบาทในหนึ่งเดือนเราลงทุนค้าขายนะครับ สมมติว่าเราขายของในหนึ่งเดือนเนี่ยได้กำไรยี่สิบบาท จากลงทุนหนึ่งร้อยบาท ถ้าเราทำแบบนี้สิบสองเดือนหนึ่งปีเนี่ยเราจะกำไร สองร้อยสี่สิบบาทจากลงทุนหนึ่งร้อยบาทนะครับ นั่นแปลว่า ในหนึ่งปีเนี่ยเราทำกำไร สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ว้าว
สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในหนึ่งปี แต่ถ้าในหุ้นนะครับในหุ้นการที่จะกำไรปีละ สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ ผมบอกเลยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ ฉะนั้นนะครับ หุ้นเนี่ยนะครับถ้าเราจะลงทุนนะครับแบบ ผมใช้คำว่าลงทุนแบบปลอดภัยในหุ้นแล้วกันนะครับทำกำไรปีละ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถือว่าคุณเก่งมากแล้วนะครับเพราะว่าเบอร์หนึ่งของโลกเนี่ยวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยทำกำไรได้เพียงแค่ปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นอันนี้คือเบอร์หนึ่งของโลกนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าหุ้นไม่ดีนะครับไม่ใช่บอกหุ้นไม่ดีเพราะตัวผมเองก็เล่นหุ้นอยู่ นะครับหุ้นเนี่ยมันมีสองแบบนะครับแบบแรกเราเรียกว่าเอ่อเทรด เทรดก็คือซื้อถูก ขายแพง ซื้อสิบบาทขายสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าบาทอันนี้คือเทรดนะครับจับจังหวะที่ราคาหุ้นมัน มันถูกแล้วก็จับจังหวะ ขายในในในราคาที่เราได้กำไรนี่คือเล่นแบบเทรดนะครับจะถือหุ้นไม่นานครับ แบบที่สองก็คือ value investment นะครับคือเราดูโครงสร้างของ บริษัทที่เราจะเข้าซื้อหุ้นนะครับดูงบการเงินเขาดูเทรนด์เขาว่าเขาจะอยู่ในตลาดและเติบโตในตลาดได้อีกได้อีกไหมในสามปีห้าปีข้างหน้า ดู การปันผลว่าเขาปันผลให้สม่ำเสมอไหมให้เยอะไหมให้กี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี ฉะนั้นรายได้จากมูลค่าหุ้นที่เพิ่มขึ้นทุกทุกๆเดือนทุกๆปี กับปันผลนะครับรวมๆกันแล้วเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยเฉลี่ยประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราเล่นแบบ value investment การเล่นแบบนี้นะครับเป็นการเล่นแบบปกป้องเงินต้นนะครับไม่ค่อยเสี่ยงเท่าไหร่ฉะนั้นนะครับถ้าถามว่า อะไรรวยเร็วกว่าผมตอบชัดเจนครับว่าการค้าขายรวยเร็วกว่าทำเงินได้เร็วกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นขายออนไลน์ขายออฟไลน์ขายหน้าร้านอะไรก็แล้วแต่ รวยเร็วกว่าแน่นอนฟันธงครับ จากการค้าขาย แต่วันนี้ครับ ในทุกๆปีเนี่ยจะมีเงินเฟ้อ สามเปอร์เซ็นต์ จะมีเงินเฟ้อ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ หมายความว่าทุกๆปีเงินเราจะหดเล็กลง ปีละ สามเปอร์เซ็นต์ วันนี้ธนาคารให้ดอกเบี้ยรู้สึกจากสถานการณ์โควิดเนี่ยดอกเบี้ยลดลง เหลือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นั่นหมายความว่าในทุกๆปีเราจะ จนลงเรื่อยๆปีละ สองเปอร์เซ็นต์ มูลค่ามูลค่าเงินที่เราถือไว้จะจะหดเล็กลงเรื่อยๆ สองเปอร์เซ็นต์ ทุกปี ฉะนั้นถ้าวันนี้เรามีเงิน เรามีเรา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 ค้าขายเราได้เงินเราควรมีเครื่องมือเอาไว้รักษาเงินและให้เงินมันงอกเงยของมันเอง ด้วย หุ้นเนี่ยนะครับเราจะเล่นแล้วเราจะทำเงินมันต้องใช้ ทักษะการเลือกหุ้นนะครับเราต้องแน่นอนต้องใช้เงินด้วยเนาะ สามอันนี้สำคัญมากคือใช้เวลาเพื่อให้มันโตให้ธุรกิจที่เราเลือกซื้อเลือกหุ้นด้วยเนี่ยมันเติบโต นะครับต้องใช้สามอย่างสำคัญมาก ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเข้าใจเครื่องมือการทำเงินผมว่าความรวยไม่หนีเราไปไหน สำหรับพนักงานประจำนะครับวันนี้ตัวคุณเองมีรายได้หลัก จากเงินเดือนนะครับคุณควรจะ มีรายได้กระเป๋าสองกระเป๋าสามกระเป๋าสี่ จากธุรกิจออนไลน์ก็ได้จากธุรกิจหน้าร้านก็ได้อะไรก็ได้คุณคุณไปลองวางแผนดูนะครับคุณมีเงินเดือนคุณลงทุนทำค้าขายวันหนึ่งที่ธุรกิจที่คุณที่คุณเลือกเป็นงานเสริมมีรายได้เท่ากับงานประจำหรือมีรายได้มากกว่างานประจำ วันหนึ่งที่เกิดสถานการณ์วิกฤตแบบโควิดอีกคุณจะไม่ค่อยได้รับผลกระทบเท่าไหร่ถูกไหมครับ แล้วคุณก็เอารายได้รายได้ส่วนหนึ่งจากการที่ ได้เงินเดือนก็ดีหรือว่าได้จากธุรกิจกระเป๋าสองกระเป๋าสามรายได้ช่องทางสองช่องทางสามช่องทางสี่เอาไปลงทุนในหุ้น เอาไปลงทุนกับทรัพย์สิน ถ้าคุณทำแบบนี้คุณจะย่นระยะเวลาความสำเร็จของคุณ จากที่จะต้องใช้เวลาเก็บเงินให้ได้เงินล้านเงินสิบล้าน ยี่สิบปีสามสิบปีอาจจะเหลือแค่สิบปีเพราะคุณใช้เครื่องมือ แบบถูกต้อง นะครับไม่ว่าวันนี้คุณจะหาเงินด้วยวิธีการไหนนะครับถ้าคุณเข้าใจเครื่องมือนะครับแล้ววางแผนการเงินดีๆ คุณประสบความสำเร็จได้แน่นอนครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ และเห็นว่าเป็นประโยชน์กดถูกใจกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วผมจะทำคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆครับ